ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพา ไปตามอาจารย์บุญครับผมเนาะครับเนาะ อาจารย์บุญ เนาะครับเนาะเซียน ว่าไปพี่น้องเซียนก็ว่าได้เนาะงวดประจำวันที่ของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ วันที่พี่น้องใส่วันที่ก่อน วันที่16พี่น้อง ธ.ค. 2566นะครับ2566พี่น้องรัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย พ่อใจดี นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้อง นะครับเนาะ แนวทาง รัฐบาลไทยพ่อใจดีสีผ้าไปพ่อกันครับอาจารย์บุญพี่น้องหรือว่าเซียนบุญเอาเซียนบุญกันแล้วกันพี่น้อง เซียนบุญ เซียนบุญเนาะพี่น้องเนาะ เซียนบุญ เลขคำนวณ เซียนบุญเลขคำนวณพี่น้องเซียนบุญเลขคำนวณพี่น้องนะครับ เซียนบุญเลขคำนวณพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้ พี่น้อง มาเบิ่งแนวทาง บนล่างของเพิ่นน่ะมีหยังแน่ เนาะพี่น้อง พ่อใจดีก็สิ เอามานำเสนอทั้งวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้พี่น้อง เนาะของเพิ่นเนาะ พ่อใจดีนำเสนอให้พี่น้องเข้มข้นกันแล้วกันงวดนี้พี่น้องทั้งไทยทั้งลาว มาเบิ่งวิ่งบนอาจารย์บุญเดี๋ยวเขียนชื่อเพิ่นก่อนเขียนแล้วเนาะ เซียนบุญ เลขคำนวณ นะครับวิ่ง บน วิ่งบน พี่น้อง บนวิ่ง7พี่น้อง บนวิ่ง7พี่น้องนะ บนเพิ่นวิ่ง7พี่น้อง บนวิ่ง7บนวิ่ง7มาเบิ่งการจับคู่วิธีการจับคู่ของเพิ่นพี่น้อง นะครับเนาะ จับคู่ของเพิ่นมีหยังพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับเนาะ7 1 7 2พี่น้อง7 3พี่น้อง อ่ะ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้พี่น้องนี่ครับ ของเซียนบุญ นี่ครับพี่น้องของเซียนบุญเด้อ เลข วันที่16ธันวาคม2566รัฐบาลไทยพ่อใจดีเนาะ อันนี้ก็เป็นของเซียนบุญเลขคำนวณพี่น้อง เพิ่นก็คำนวณมาโดนเติบอยู่ได้พี่น้อง คำนวณมาโดนเติบ นะครับ ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะพี่น้องรู้สึกว่าใช้ได้นะครับ พี่น้องมาเบิ่งแนวทาง5วิ่งล่างพี่น้องเอาวิ่งล่างให้เรา วิ่ง ล่าง วิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างแม่หนังพี่น้อง วิ่งล่าง5พี่น้อง ผิดถูกบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้ออันนี้แค่แนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้พิจารณากันซื่อๆได้ นะครับเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันอันนี้มันคือแนวทางเอาฝากพี่ตอนน้องครับผม แนวทาง ทุกใดทุกอาจารย์สำนักใดก็สร้างพี่น้องบ่มีผู้ใดการันตีให้ได้ว่า มาแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง การันตีแน่นอนพี่น้อง นะครับเนาะ บ่มีผู้ใดทราบได้พี่น้อง นะครับเนาะ คนบอกอยู่บ้านนอก เลขออกอยู่เมืองกรุงพี่น้อง มันเป็นจังซั่น พี่น้อง มาเบิ่งแนวทางลางหาของเราพี่น้องว่าเรา ให้หาหยัง มาเบิ่งกันพี่น้อง มีหาหยังเราให้พี่น้องนะครับ5 0 5 1 5 3 50 51และ53พี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องอันนี้มันแนวทางเราเด้อ เพิ่นก็บอกว่าอันนี้คือแนวทางเข้าหลุดบ่ว่ากันพี่น้อง แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ สูตรไผ สูตรมัน พี่น้อง นะครับ สูตรไผสูตรมัน พี่น้อง แต่ละอาจารย์บ่คือกัน ให้พี่น้องเลือกเบิ่งอาจารย์ใด มั่นใจ มักอาจารย์ใดพี่น้องและก็เบิ่งค่อยติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวพ่อใจดีสิลงให้เรื่อยๆอาจารย์ที่เอาเข้ามานี่ คัดสรรมา มีแต่มาตรฐานทั้งนั้นพี่น้องคัดสรรมาแล้ว เนาะพี่น้องคัดสรรมาให้พี่ให้น้องแล้ว มักอาจารย์ไหนพี่น้องจัดเลย รับประกันแน่นอนพี่น้อง นะครับคัดสรรมาให้พี่ให้น้องเรียบร้อย นะครับเนาะ นั่นแหละครับ ให้พี่น้องเบิงงวดวันที่16ธันวาคม2566พี่น้องรัฐบาลไทยพ่อใจดี เซียนบุญเลขคำนวณ พี่น้อง วิ่งบน7เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่ให้กับ71 72 73พี่น้อง นะครับ วิ่งล่าง5เม็ดเดียวพี่น้องจับคู่ให้50 51 53พี่น้อง นี่แหละคือแนวทางของเซียนบุญพี่น้องฝากเซียนบุญไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมเอาพี่น้องครับพ่อใจดีกะบ่มีแนวทางสิฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง นี่แหละครับ คลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องฝากพี่ตอนน้อง บ่มีอีหยังฝาก พี่ตอนน้องมากมายไปกว่า โชคลาภ พี่น้อง มีกับคำอวยพรให้พี่ให้น้องโชคหมาน ร่ำรวย ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้พี่ให้น้องโชคดีตลอดไปฮอด พุ่นละอายุไขพุ่นละพี่น้องอย่าจนจักเทื่อ ห้ามจน พี่น้อง ห้ามเจ็บห้ามไข้ ห้ามป่วยทุกสิ่งทุกอย่างทิ่มไว้กับปี66พี่น้องปี67ให้เฮาเริ่ม อยู่ดีมีแฮงได้พี่น้องเด้อใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้วขอให้พี่ให้น้องอ่ะมีความสุขความเจริญกัน นะพี่น้องนะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ